เราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม ถ้าเราเรียนรู้ และสามารถ เลือกที่จะใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิม ใช้ชีวิตให้สุดยอด ใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุด ในแบบที่เราเป็นผู้เลือก ลิขิตชีวิตด้วยตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือกระบวนการของการค้นพบ ชีวิต ที่ advance ที่สุดในโลกยุคใหม่ มันคือกระบวนการของการ warp code การจูนจิต สู่ สุดยอดของชีวิต ในโลกยุคใหม่ ในโลกยุค supernatural ในโลกยุคมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เราทุกคน สามารถ เลือก ที่จะลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง และแน่นอน เมื่อเรารู้ว่าเราสามารถใช้ชีวิตที่ ยอดเยี่ยมและดีกว่าเดิมได้ เราจะไม่มีวันกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอย่างแน่นอน